อ่ะ สุขุมวิทนะถนนสุขุมวิท อ๋อที่บางจาก ตรงข้ามกับบางจาก ฮะ ฝั่งนี้เอง นี่ไง โอ้ไปเลยครับ ผมติดไปที่เลย ผมถือเดี๋ยวผมปั่นขึ้นไม่ไหว <laughs> เอาเธอเลยครับ โหนี่เหรอสวยนะ เอาเลยครับ สวยนะ โอ้มีทางจักรยานด้วย ฮู้ โอ้โห ฮะ โอ้ เข้าในเนาะ เข้าในดีกว่าไปเข็นขึ้นเลย โอ้ ขี่ขึ้น <laughs> ฉันจะไม่รอด ไหนวัดไหนนี่เหรอ วัดนี้ป่ะ โอ้ โอ้ เป็นเหมือนทางนี่เลย อืม โอ้ ผ่านเหล็ก มึงปังเนี่ย
เออการลื่นด้วย
ฮะ โอ้ โอ้ โอ้ย ฮู้ฮู้ว้ายา มาตรงนี้ปูนละ ปึ๊บ
โอ้ เรื่องลงอ่ะ
โอ้โห ไปไหน <laughs> นึกว่าจะได้ไปถึงนู่น
ติดเสาแล้วครับ
ติดเสานะไม่มีเสาไปได้นะเนี่ย นู่นเลยมั้งฮะ นู่นน่ะ นะ แม่นาคพระโขนงนี่เหรอวัด วัดที่ไหน อ๋อนี่ไงถึงแล้วนี่อ่าตายละเดี๋ยว ถึงซะ <laughs> อ๋อตัวรูปปั้นอยู่ตรงนู้นละ